Two one two three four.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องพรจากฟ้า ภาพยนตร์รักแห่งปี ที่จะมอบเสียงดนตรีให้เป็นของขวัญแก่คนไทยทุกคนนะครับ
ต้องมาเล่นบทสามีภรรยาอย่างนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้สมบทบาทเนี่ย ก็ต้องจับมือกันนะ
หลอกจับมือสาวอะดิ
ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องพรจากฟ้านี้นะครับ แบ่งได้เป็นสามเรื่องสั้นนะครับ ที่รวมกันอยู่ในอันเดียวนะครับ ก็คล้ายๆกับสี่แพร่งห้าแพร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยมีหนังสั้นอยู่ในนั้นนะครับ รวมกันนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับมีเนื้อหานะครับต่างกันนะครับ แบ่งออกเป็นสามเรื่องสั้นนะครับ
คนไข้เป็นอัลไซเมอร์นะครับ
ฉันช่วยอะไรพ่อไม่ได้เลยอะ สุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์จริงๆอะ
ทำไมถึงจะไม่มีประโยชน์ล่ะครับ เวลาที่คุณฟ้าเล่นดนตรี และคุณพ่อของคุณเขามีความสุข แค่นี้ก็พอเลยไม่ใช่เหรอครับ
แต่โดยรวมของหนังนะครับ เป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้นะครับ จากค่าย จี ดี เอช นะครับ ที่จะมอบความสุขให้ท่านผู้ชมนะครับ
นี่อะไรครับ
การเล่นดนตรีแบบงูงูปลาปลาในห้องนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
โดยรวมของหนังเรื่องนี้นะครับ มีจุดประสงค์สร้างขึ้นเพื่ออยากทำให้คนชอบหนัง แล้วก็ให้คนรักเพลง และก็รู้สึกซาบซึ้งไปกับบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์ของหนังสั้นเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับสร้างขึ้นจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นนะครับ โดยได้นักแสดงนะครับจากเวที The Voice นะครับ คุณวีนะครับ วิโอเลตนะครับ มาแสดงคู่กับหนุ่มหล่อนะครับ ดาราดาวรุ่งคนใหม่เลยนะครับ คุณนายนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกนะครับ ของหนุ่มสาวที่กำลังเริ่มจีบกันใหม่นะครับ ที่แสดงได้ดีมากนะครับ อย่างลงตัวนะครับ ก็อย่างว่าเลยครับ เริ่มจีบกันใหม่นะครับ อะไรๆก็ต้องหวานเป็นธรรมดานะครับ
จีบใครอ่ะ
อืม
คิดดีๆ คิดเยอะๆ ไม่ใช่จีบไปเรื่อย จ้องทำไมอ่ะ
กำลังใช้ความคิดอยู่
เสน่ห์ของหนังเรื่องนี้นะครับ ผมมองเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ นอกจากนักแสดงหนุ่มของเรานี่เองนะครับ ต้องบอกว่าขนาดผมเป็นผู้ชายยังต้องขอชมเลยครับว่า โอ้โห หล่อ ปะล่ำปะเหลือนะต้องอูเป็นภาษาเหนือเลย รอแต่รอว่าแต่แต่แล้วครับคนนี้โอ้โหยอมรับเลยในความหล่อของเขานะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับก็แสดงได้น่ารักนะครับ ได้ทะเลนน่ารัก บางทีก็กวนเอ่อกวนทีนไปบ้าง แต่ก็โอ้โห มันก็ถูกใจนะครับ ถูกใจผู้ชายหลายๆคนเลยแหละครับ ผู้หญิงของเรื่องนี้ คู่พระนางของเรื่องนี้ครับก็แสดงได้ดีกันทั้งคู่เลยนะครับ และทำให้นะครับเรารู้สึกซาบซึ้งไปกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นได้อีกด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับได้ผู้กำกับฝีมือดีนะครับจากฮอร์โมนและแซ็กซิสนะครับมากำกับเรื่องนี้นะครับ ผมขออนุญาตให้คะแนนหนังตามเรื่องสั้นเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี สาม เรื่องสั้นนะครับ โดยผมจะให้คะแนนจากเรื่องนี้ก่อนนะครับ จากความรู้สึกเลยครับ เอาเป็นว่าผมให้คะแนนเลยแล้วกันสำหรับเรื่องสั้นยามเย็นนี้นะครับ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ โดยผมนะครับได้ผมจะทำนะครับแบ่งคลิปรีวิวหนังเรื่องพรจากฟ้านะครับ ออกเป็น สาม part นะครับ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วครับ กดต่อ part สองได้เลยนะครับผม แล้วพบกันนะครับ